ครับผมแจ็คสิทธิพงศ์นะครับเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนนะครับเหตุผลที่เลือก NISSAN TERRA คันนี้ก็เพราะว่าดีไซน์สวยหรูแล้วก็เหมาะกับครอบครัวเป็นอย่างดีครับ NISSAN TERRA คันนี้มีห้องโดยสารที่กว้างครับคนนั่งคนขับก็รู้สึกสบายในการนั่งแล้วก็ในการขับ การขับรถของผมนะครับจะขับตามสภาพการจราจรเน้นความปลอดภัยเป็นหลักแล้วก็รู้สึกว่าประหยัดน้ำมันดีครับที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ขับไปทำงานแล้วก็ขับไปเที่ยวตามทะเลภูเขาแล้วก็ใช้ในการเดินทางออกต่างจังหวัดปกติจะไปเที่ยวกับแฟนแล้วก็ชวนน้องสาวของแฟนไปด้วยนะครับหลังจากใช้ NISSAN TERRA มาแล้วรู้สึกว่าการออกตัวคล่องตัวดีแล้วก็ช่วงล่างรู้สึกว่านุ่มดีครับถ้าเปรียบ NISSAN TERRA เป็นคนในครอบครัวผมคิดว่า คันนี้เหมาะที่จะเป็นลูกชาย
Party, I wanna dance with somebody, be cool.
Yes, Nissan.